รักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
อ๊อฟแก้วกังวาน
ช้ำใจ
หลานแสวงครับ
สำรวยลืมคำ
เป็นศิลปินลิเกอยู่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็เป็นประธานชมรมลิเกจังหวัดสิงห์บุรีด้วยครับผมช่วงปีใหม่นี้พอมีงานเข้ามาบ้างนะครับมีมีเข้ามาประมาณ อ่าห้าหกงานนะครับแต่ก็พอพอ สถานการณ์โอไมครอนเข้ามาปุ๊บก็ ทันทีทันใดเลยโดนโดนโดนคืนงานทันทีทันใดเลยนะครับก็เหลือเหลือเหลือทำการแสดงได้เพียงไม่กี่งานเท่านั้นเองสองหรือสามงานสองปีที่ผ่านมาคือคือรายได้ไม่มีเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำอาชีพการแสดงทางด้านลิเกเลยก็เลยต้องต้องดิ้นรนนะครับต้องดิ้นรนทำมาหากินเพื่อที่จะเลี้ยงตัวอะไรประมาณนี้ก่อนอื่นก็คือตอนแรกก็อาศัยไลฟ์สดนะครับก็พูดกันเราฟังว่าก็มีการไลฟ์สดอ่าร้องเพลงแสดงลิเกผ่านผ่านทางด้าน Facebook อะไรประมาณนี้แรกๆก็พอพออยู่ได้พอมาหลังๆเข้า หลายๆคนไลฟ์สดเยอะเข้านะครับรายได้ก็ไม่มีก็เลยต้องมาจับอาชีพโดยการอ่าปิ้งหมูขายครับปิ้งหมูขายเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งช่วงเช้าๆอยู่ที่ปากซอยชุมชนวัดเสถียรซอยห้าครับอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับช่วงเช้าตั้งแต่เวลาประมาณตีห้าจนถึงประมาณสิบโมงเช้านะครับ
นี้ราคาหมูแพงขึ้นมากกระทบไหมคะ
กระทบครับเพราะว่าราคาหมูหมูแพ็คที่ผมซื้อมามาปิ้งขายเนี่ยราคาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นห้าบาทถึงสิบบาทต่อต่อหนึ่งแพ็คเลยปกติหนึ่งแพ็คเนี่ยผมจะซื้อมาร้อยไม้เนี่ยจะมีทุนต้นทุนอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อยยี่สิบบาทถึงสามร้อยยี่สิบห้าบาทตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามร้อยห้าสิบบาทครับกำลังคิดอยู่ว่าน่าจะหาอย่างอื่นลูกหาลูกชิ้นหาไก่อะไรเงี้ยฮะมามาเสียบไม้ขายอ่าเสริมขึ้นมากับหมูพอได้กินฮะพอได้อยู่ได้กินไปวันๆฮะวันต่อวันรายได้ที่เข้ามาก็จะใช้ไปวันต่อวันก็ก็รายได้อยู่ประมาณวันละร้อยกว่าบาทถึงสามร้อยบาทยังไงก็อยากให้มีงานเข้ามาบ้างตรงบางสถานบางสถานที่ก็เล่นได้นะครับบางบางสถานที่เล่นได้ก็อยากให้เจ้าภาพอ่านึกว่าเมตตาทีมงานลิเกบ้านนอกสักคณะหนึ่งนะครับเพราะว่า <laughs> เมื่อเช้านี้ก็อ่ารวบรวมสตุ้งสตางค์ทั้งหมดที่มีที่ไปเล่นอ่าปีใหม่มานะฮะสองคืนเอาไปจ่ายค่าไฟหมดเลย <laughs> ยังยังตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่มีตังค์สักบาทจะซื้อตังค์จะเอาตังค์ไปซื้อหมูทำทุนมาขายก็ยังไม่มีเลยแย่เลยตอนนี้ครับยังคิดอยู่ว่าถ้าสถานการณ์โควิดไม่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 รุนแรงก็จะไปหาที่ทำการแสดงแบบแบบปิดวิกนะครับแบบปิดวิกคือรวมตัวเด็กๆเข้าไว้หนึ่งเขาจะได้ฝึกฝนไปในตัวด้วยสองเราก็ยังพอมีรายได้จากการแสดงที่เราไปเก็บเงินขายบัตรขายพวงมาลัยจากเขาเนี่ยผมก็คิดไว้เป็นไว้ไปในอีกแนวทางหนึ่งที่ว่าจะจะดูแลเด็กๆแล้วก็เลี้ยงตัวเลี้ยงอาชีพไปก่อนในช่วงที่ยังไม่มีเจ้าภาพติดต่อหางานเข้ามาแบบนี้ครับ